ให้เจริญรอยตามวัดปฏิบัติเหมือนอย่างเจ้าคุณเจ้าพระคุณสมเด็จชินอ่ะคนบางคนไม่เข้าใจผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่ไม่เข้าใจเจ้าพระคุณสมเด็จชิน
ครับ
เวอร์จังหวะพระอะไรต้องมีเจ้าหน้าที่มหาไทยคอยประกบ
อืม
เวอร์จังหวะพระอะไรต้องมีสอหอคอยเดินตามเวลาเดินบาตร
อืม
แต่วันนี้ผมเข้าใจแล้วต้องกราบขอเข้ามาเจ้าพระคุณสมเด็จชุนชินด้วยที่
ครับ อืม
ไปดูแคลนวิธีการปกป้องตัวเองของท่าน
ครับ อืม
ถ้าโลกมันโหดร้ายขนาดนี้ไม่แปลกหรอกที่เจ้าพระคุณสมเด็จชิน
อืม
เลขานุการในสมเด็จพระสังฆราชจะต้องมี จะต้องมีสอหอเดินตามผมเข้าใจแล้ว
อืม ครับ
แล้วทำไมจะต้องมี มหาอุบาสกจากกระทรวงมหาดไทยคอยมากันคอยมาระวัง
ครับ
เพราะ ต้องระวังเรื่องสีกาให้หนัก
อืม
ผมเข้าใจแล้วเลยต้องกราบขออภัยผ่านสื่อว่าเราเคยมองวิสัยทัศน์ท่านผิดไป
ครับ
ท่านกลายเป็นว่าณตอนนี้ผมก็พยายามจะปรับวิธีมอง
อืม
เลขานุการในสมเด็จพระสังฆราชรูปนี้ใหม่มากขึ้นอย่างเช่นท่านพยายามล้อนปัญหาอย่างกรณีของ
ครับ
พี่แย้ม
อืม
อดีตเจ้าคุณแย้มเนี่ย
ครับ
ท่านเสนอเลย e-donation วิสสันพกร
อืม
เฮ้ยเออว่ะเราก็ว้าวนะ
อืม
เออท่านมีวิสัยทัศน์ไว้เพราะถามว่าอะไรอย่างสมมติคุณเก่งจะทำบุญยี่สิบบาทแล้วทำบุญแสนหนึ่งอ่ะ
ครับ
มันก็จะลิงก์ตึ้งไปที่สรรพากร
อืม
เขาก็จะมาลดหย่อนภาษีให้คุณได้เลย
ครับ
วัดก็ได้เงินเลย
อืม
ตรวจสอบได้อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
คุณจะเอาไปขอเครื่องราชหรือคุณจะไปลดหย่อนภาษีก็ทำได้หมด
อืม
เออว่ะคือพระผู้ใหญ่ระดับนี้มีวิสัยทัศน์อย่างเงี้ย
ครับ
สำหรับผมถือเป็นเรื่องดีนะ
อืม
ถือว่าถือว่าว้าว
ครับ
เราซะอีกที่ตอนนั้นไปอคติกับเขาโดยที่เราไม่ได้ดูว่าเออ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะเวลามันมีมารเข้ามาในศาสนา
ครับ
เราต้องป้องกัน
อืม
แต่เราเองซะอีกที่ไม่เท่าทัน และพระที่เรารักเคารพหรือพระที่เราเห็นทั่วไปก็ตาม
ครับ
ไม่เท่าทัน
เออ
แต่ในขณะที่เลขานุการในสมเด็จพระสังฆราชรูปนี้เจ้าพระคุณสมเด็จชินท่านเท่าทันท่านเห็น
ครับ อืม